โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกสุทุกคน ว่าสิเป็นทั้งภายในหรือต่างประเทศกันยินดีเข้าสู่ซ่องสาวดวงวันนาคือเก่าอีกเนาะ มื้อนี้สาวดวงกาได้เดินทางมาหาสาวโสดคือเก่าเนาะแต่ตอนนี้สาวดวงกะมาฮอดเฮือนเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสาวดวงก็ยังบ่เคยมาถ่ายทำเพิ่นจักเทื่อเนาะก็เป็นเคสแรกเนาะที่สาวดวงเข้ามาหาทางเอื้อยเพิ่นทางสาวดวงก็ยังบ่ฮู้ว่าชื่อเสียงเรียงนามเพิ่นแนวใดเนาะ ในไรเขาก็เข้าไปทักทายสบายดีโอ้ลมทั้งเอื้อยเพื่อเลยเนาะเพื่อบ่เป็นการซักษาเสียเวลาโดย สบายดีเอื้อย
โดยสบายดีเด้
สบายดี
โดยสบายดี
อ โดย
เอากลับมาหาทั้งเอื้อยเพิ่นมื้อแรกเนาะ
ครั้งแรก
โดย
ก็ขออนุญาตถามเนาะ
ขอขออนุญาตถามชื่อเนาะเอื้อยเอื้อยชื่อหยังเนาะ
ชื่อศรีสวัสดิ์
อ๋อสีสวัสด
โดย
เอื้อยสีเอื้อยสีสว่าง
เอื้อยสีสวัสด
ศรีสวัสดิ์
อายุจักปีเนาะ
อายุสามสิบ เอ่อ สี่ปี
สามสิบสี่โอ
อายุสาม้สิบสี่ปีอ๋อ
สามสิบสี่ ยังงามเนาะ
ยังงามยังแจ๋วอยู่เลยสาวพวงเอ้ยทางเอื้อยเพิ่นกัน
โดย โดยเนาะ
โดย ได้ยินข่าวว่าเอื้อยเปิดใจบ่
โดย เปิดใจ
อ๋อเปิดใจบ่ง่ายก็หาคนคุยเนาะ
แม่น
โดยโดยอ่าขออนุญาตถามเอื้อยเคยเอ่อสร้างครอบครัวหยังมาแล้วบ่
เคยมา สร้างมาตั้งแต่สิบกว่าปีแล้ว
สร้างมาสิบสิบกว่า
สิบกว่าปี
สิบกว่าปี
ปีแล้วอ๋อ
สร้างมาสิบกว่าปีแล้ว
อืมทางเอื้อยเพิ่นก็เคยสร้างครอบครัวมาสิบกว่าปีเนาะก็ทันได้มีลูกบ่เอื้อย
ยังบ่ทันมี
อ๋อเป็นเป็นมาได้ใดอันว่าจั่งเลิกรากัน
แบบว่ามาสู่กันแล้วก็ต่างคนต่างไปหาเงินมาแต่งเนาะ แล้วก็เขาก็บ่เข้าใจอิหยังนี่แหละ
อ๋อ
แล้วก็ อั่น อยากมาหย่าเรา
อ๋อแบบแต่กี้ทั้งอันที่เว้าหยังกันน่ะสู้ต่างคนสู้ไปหาเงินมาแต่งนำกัน
แม่นโดย โดย
อ๋อบัดนี้มันแบบบ่เข้าใจกันบ่
โดย
ก็เลยเลิกรากัน
ต่างคนต่างไปเนาะว่าซั่นซะอ๋อ
อ๋อ โดยโดยโดย
ไปหาเงินก็แยกกันหาเนาะ บ่ได้ไปหานำกัน
บ่ได้ อ๋อบ่ได้อยู่นำกัน
บ่ เราเฮ็ดงานบ้านเนาะ
อืม
ทางทางเพิ่นเด้ซะ
ทางเพิ่นก็ให้ไปอยู่นำอ้าย ไปหาเงินนำอ้าย
โดยโดย
อืมเราความห่างไกลกันเนาะเว้า
อ้าย
แม่น
ง่ายซะแต่ตอนทันได้ไปเราเว้าก็เว้าถูกกันเนาะหลังจากเราไปพู้นอยู่ไกลห่างกันก็ก็แม่นอยู่เมืองไทยคนเดียวกันเนาะ
แม่น
แม่น
เราอยู่ไกลห่างก็ความรู้สึกมันก็แนวใดซะพวง
แตกต่างเนาะ
แตกต่างกันเด้มันมันบ่ก็บ่คือคือที่เราเว้ากันเนาะ
โดย โดย อ่าขออนุญาตถามเนาะอ่า วันคนที่เอื้อยคบแต่ก่อนน่ะบ้านเดียวกันบ่คือแนวใด
บ่ เป็นคนเซโน เป็นคน
คนเซโน
คนต่างบ้านเนาะ
คนต่างวัด
คนลาวเรา
อายุเพิ่นจักปีแล้วเอื้อย
อายุเพิ่นตอนนั้นน่ะ ยี่สิบหกปี
ยี่สิบหกอืม
ข้อยก็ประมาณซาว ซาวกว่าปีนี่แหละ
อ๋อเว้าง่ายกันรุ่นน้องเพิ่นเนาะแต่กี้เนาะเอื้อย
อืมก็ แม่นๆ
เนาะ
โดยโดย
ๆโดย
อัน อันถ้าว่าเอื้อยรับ อ่า คุย อัน รับอายุเท่าใดเนาะขออนุญาต
อ๋อ
แบบว่า
รับอายุ อั่น คนที่จะมาคุยนำนี่บ่
แม่นคนที่มาจะคุยนำเอื้อยนี่แหละ
สามสิบขึ้นไปจนฮอดสี่ อั่น ประมาณหกสิบ
ห้า
อืม
หกสิบ
ได้
สามสิบหาฮอดหกสิบ
สามสิบ
โดย
โดย
อ๋อ โดยโดยทางเอื้อยเพิ่นก็รับเนาะรับอันสามสิบขึ้นหาหกสิบเนาะ
โดย
โดย
ด่วนๆเด้อหนุ่มคนไหนเนาะว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะสาวพวง
โดย โดย
โดยเนาะถ้าเอื้อยรับอ่าคุยนี่รับอืมแบบใด
แบบแบบใด
แบบผู้บ่าวนะทางใดก็ได้บ่
โดย ทางใดก็ได้
ทางใดก็ได้ขอแต่ว่าเข้าใจเนาะ
ฝั่งใดก็ได้โดย
ขอแต่ว่า
คุย
เข้าใจเราเนาะ
แม่น
แม่น
คุยแล้วเข้าใจนะ
แม่นแม่น
แม่น
โดยอ่ะปกติคือบ่ค่อยเห็นเอื้อยบ่แถวบ้านน่ะ
ก็อยู่บ้านบ่ได้ไปไส แล้วก็ไปหางานอยู่ฝั่งไทยแหน่
ไปหางาน
อ๋อ
โดย เราไปอยู่นำหลานเรา
โอ
แล้วก็
้
หางาน แต่ว่างานมันยังบ่ทันได้เนาะ
โดย
ก็เลยกลับมาตั้งต้นอยู่บ้านก่อน
มากลับมาตั้งต้นก่อน
โดย
หากะมาแต่ไทยบ่
อืม
มาได้หลายเดือนแล้ว
โอ
อืม้
โดยโดยอ่าเอื้อยไปเฮ็ดงานอยู่ไทยน่ะเฮ็ดงานหยังเอื้อย
แต่ก่อนก็เป็นแม่บ้านเนาะ
เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้านขายก๋วยเตี๋ยวแหน่อิ
เป็นแม่บ้าน โอ
ขายก๋วยเตี๋ยว้
หยังแหน่
แบบ
อ่าเงินเดือนเท่าไหร่ล่ะขออนุญาตถาม
พอเขาให้เป็นมื้อแหม
เป็นมื้อ
บ้านเช่าเขาซื้อ
อืม
มันก็ลำบากอะเนาะ
เออ
แม่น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 
อือ
อ่าเขาให้วันหนึ่งเท่าใดล่ะเอื้อย
สามร้อยกว่าบาท
สามร้อยกว่าบาท
อีกอย่างเราก็ข้าวก็ซื้อเนาะ
แม่น
มันก็บ่พอสิคุ้มนะเนาะว่าแล้วก็
ห้องเราก็เช่า
แม่น
ทั้งข้าวซื้อกินอีก
โดย
อืม
เป็นน้ำเป็นในเนาะเช่าห้องอีก
โดย
วันหนึ่งก็บ่ค่อยกุ้มปานใด
โดย
คันว่าเฮ็ดงานบ้านก็เงินเดือนก็บ่หลายเนาะ บ่ฮอดหมื่นเนาะ
โดยโดย
เราก็ใช้จ่ายนั้นแหน่ แล้วก็มาเฮ็ดเรือนเราก็บ่พอเนาะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็หาเงินเฮ็ดเรือน เรือนยังบ่แล้ว
อ๋ออันขออนุญาตที่ว่าเอื้อยมาอยู่บ่แม่นเรือนเอื้อยบ่น่ะ
บ่ เรือนของเอื้อยสาวพี่สาว
เรือน อ๋อ พี่สาวของ
อ๋อเรือนพี่สาวอีก
โดย
อ๋อเอื้อยมามาเด่นเว้าง่ายจ้ะเนาะ
โดย
แม่น
คิดว่าเรือนเอื้อยซะได้นี่
อืม เรือนเอื้อยก็ยังเฮ็ดบ่แล้วบ่
ยังบ่แล้ว เรือนข้อยยังบ่แล้ว
เออสร้างสู้
อืม
แต่ว่านี่แหละ
คนเดียวเนาะ
สู้ผู้เดียวหาผู้เดียวมันได้อยู่แต่มันได้น้อยเนาะ
แม่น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 ความ
มันเก็บได้น้อย คือเราหามาแต่แต่ยังน้อยเนาะ
แม่นความ
โดยโดย
โดย
หามาตั้งแต่ยังน้อยจนฮอดมื้อนี้ก็คือว่าต้องสู้อีกคือเก่า
อ๋อขออนุญาตถามปัจจุบันนี้เอื้อยอยู่จักคนครอบครัวน่ะ
อั่น เราอยู่ผู้เดียว เรา อั่นเป็นเรือนหลังหนึ่งอะอยู่ผู้
อยู่
อ๋ออยู่
เดียวเรือน
อ๋ออยู่
ผู้เดียว
เรานั่นแหละแต่ว่าขึ้นแล้วโดย
อยู่ผู้เดียว อ๋อโดย
แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกับพี่กับน้องนั่นแหละ
เว้า เว้าง่ายเว้าง่ายเอื้อยออกเรือนได้เนาะ
โดย
ออกเรือนก็ยังบ่มีคู่เนาะออก
อ๋อ
ยัง
ผู้เดียว
แม่นพอดีแหละเอื้อยเปิดใจก็หาคู่
หาคู่
โดยแม่
เนาะมาสร้างสานำกัน
แล้วเรือนแล้วชานแล้วก็เราก็อยากมีคู่เนาะ
โดย
มันจั่ง
แม่นแม่นแม่น
โดยโดย
มีคนมาเติมเต็มให้
โดยแม่นความเนาะเพราะเอื้อยเพิ่นก็อ่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานคนเดียวเนาะสู้ชนแม่น
แม่น แม่นสู้เว้าง่ายสู้ซนคนเดียวนะสาวพวงโดย
แม่น ยังบ่มีคนอ่า
ถ้าหนุ่มคนใดเนาะทั้งยังพร้อมจะสร้างสากับเอื้อยก็ติดต่อมาหาทางสาวดวงได้เด้อ
แม่น โดยเนาะ
ขออนุญาตถามเอื้อยก็ดิ้นเฟซดิ้น LINE อยู่บ่
เฟซ LINE เราโทรศัพท์เราบ่ มันบ่ดีหั้นน่ะ
อ๋อแบบเว้าง่ายมันใช้งานมาหลายปีแล้วบ่
โทรศัพท์บ่ดี
โดย มันหลายปีตั้งแต่เราไปเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะ
แบบ
สิบกว่าปี
แบบคือว่าเครื่องเก่าว่าซั่นซะเนาะเอื้อยเนาะ
อืมเพิ่นก็ใช้งานมาหลายปีแล้วเนาะ
แม่นๆโดย
โดย รุ่นเก่าว่าซั่นซะเนาะ
ถ้าเกิดอยากติดต่อก็มีแต่เบอร์ลาวหั้นแหละ แต่ว่าทางพู้นเพิ่นจะสะดวกบ่เนาะ
อืม
โดยมีแต่เบอร์บ่สรุปแล้วอ๋อแต่เอื้อย
แม่น
ว่าเราสิเล่นเฟซเล่น
เพิ่น
LINE มันก็ใช้บ่สะดวกเด้สาวพวง
แม่นๆ
ถ้าสิติดต่อมาหาทางเอื้อยเพิ่นก็คือเอื้อยเพิ่นว่านี่แหละ เบอร์เนาะเอื้อย
แม่น
มีแต่เบอร์เนาะ
แม่น
ทั้งเฟซทั้ง LINE ก็ยากเพิ่นว่าเพราะว่าโทรศัพท์ก็รุ่นเก่าว่าซั่นเนาะ
โดย
กดไปหน้ากลับหลังไปซะรุ่นเก่า
อัน มันก็อยากช้าแหน่เนาะ
โดยแม่นๆๆสรุปแล้วนี่เนาะขออนุญาตถามเนาะอ่าทางอ่าครอบครัวเอื้อยมีจักคนสรุปแล้ว
ครอบครัวทั้งเบิดเลยมีแปดคน
แปดคน
โอ้แปดคน
ข้อยเป็นคนที่เจ็ด
อ๋อ คนที่เจ็ด
อืม หญิงชาย
อันชาย อัน สาม หญิงห้า
โอ
ชายสามหญิงห้า
้ โดยเนาะ
เว้าง่ายก็เดี๋ยวนี้ก็เขาเจ้าก็สร้างครอบครัวได้เนาะ
สร้างครอบครัว
แม่น
บัดทางเอื้อยก็สร้าง อั่น หยังออกเรือนเนาะ
ผู้เดียว
เป็นเรือนผู้เดียว
แม่น
สู้ซนคนเดียวเว้าง่ายซะ
แม่น แม่น คือคนคนเดียว
อ่าขออนุญาตถามเนาะทางพ่อแม่เพิ่นก็อ่าอายุหลายแล้วบ่เอื้อย
แม่เราก็เสีย พ่อเราก็เสีย
โอ
อ๋อ
้
อ๋อ ขออนุญาตขอเสียใจนำเด้อเราก็เนาะโดย
โดยๆ ขอเสียใจเนาะโดยๆขอแสดงความเสียใจนำเอื้อย
โดย
โดยโดย
เนาะ
เราก็บ่รู้เนาะ
โดย
โดย
เว้าง่ายก็เอื้อยก็ออกเรือนสู้ซนผู้เดียวนะเนาะ เว้าง่าย
โดย
สิลงไปไทย ไทยก็ยังบ่มีงานเนาะ
แม่น
เพิ่นก็เลยตีกลับขึ้นมา
โดยอ่าเป็นจั่งใดปีนี้เนาะข้าวน้ำจำปาได้หลายอยู่บ่
บ่ได้เฮ็ดนาได นาก็บ่ได้เฮ็ด
อ๋อบ่ได้เฮ็ด
แม่น
เอาข้าวเดะซะเอื้อยกินจั่งใด
เราซื้อเอา
โอ้ซื้อเอา
อ๋อ ซื้อเอา
ซื้อข้าวกิน
โอ
อืมเดี๋ยวนี้มันก็แพงเดะข้าวเดี๋ยวนี้เนาะ
้ แม่นสอบเท่าใดเดี๋ยวนี้
คันบ่หาก็บ่ได้กินเดะ
อ๋อทางเอื้อยก็แต่ละวันต้องสู้หาเนาะ
แม่นๆแม่นความ
เว้าง่าย
แม่น
ซื้อข้าวซื้อหยังกินแหน่เนาะ หลาย
โดย
ตอนเราไปเฮ็ดงานเรายังมีแรงซื้อเนาะ
อย่าง
แต่ตอนนี้เราตกงานเราบ่ค่อยมีเราก็
แม่น แม่น
โอ้
ก็อยากหารายได้ยากเนาะ
แม่น
แต่ละวันเพื่อการใช้จ่าย
เฮ็ดหยังก็แพงเนาะ
ทางเอื้อยเพิ่นก็ตกงานเนาะ สิไปไทยก็ยังบ่มีงานแม่นบ่
แม่น
เพิ่นก็เลยตีกลับมาตั้งหลักซะก่อนเนาะ
โดย
แม่น
ในใจก็อยากไปอีกอยู่บ่หาเงินน่ะเอื้อย
อยากไปแหล้วเนาะ บ่มีคนมาปิดใจ บ่มีคนมา อั่นคบเราเนาะ
แม่น
เราก็สิ
โดยแม่น
หนุ่มๆคนใดเดะเนาะสิมาปิดใจเอื้อยเพิ่นนี่เนาะ
ดิ้นรนคือเก่าเนาะ
อีกอย่างเอื้อยเพิ่นก็ตัวคนเดียวเนาะ
พอได้ แม่น
ไปสบายบ่มีคนลม
เมื่อยแหละบางทีหาผู้เดียวเนาะ อยากมีคนแบบมาดูแลมา
โดยโดย
แม่น
อั่น ช่วยกันหา
แม่นๆ
อ๋อ โดยโดยโดย
แม่นความเนาะทางเราก็อยากเป็นครอบเป็นครัวแหละเนาะอายุก็หลายว่าซั่นซะเนาะเอื้อยโดยแม่นความ
แม่นแหละ อยากมีครอบเป็นครัวหลาย งานการเราก็เคยเฮ็ดมาเมื่อยแล้วเนาะ
โดยโดย
แม่น
ดิ้นรนมาเมื่อยแล้วเดะ
อีกอย่างก็สู้คนเดียวเนาะ
แม่น คันบ่มีคนรักคนมักเราก็สิดิ้นรนคือเก่า
แม่น
อืม โดย โดย
โดย อ่า ถ้าว่ามี อ่า ผู้ใหญ่มักรักเอื้อย เอื้อยก็สิ อั่น สิมักเพิ่นอยู่บ่หรือว่าสิ อั่น หลอกลวงเพิ่นเนาะ
แบบว่าบ่หลอก คันเขาบ่หลอกเรา เราก็บ่หลอกเขาเดะ
เราก็ต้อง
แม่น
ลงคุยๆกันไปเบิ่งก่อนเนาะ
บางคนก็ย้านแต่เราหลอก
แม่น เราก็ยังบ่ได้
แม่น
แม่น
คุยหยังกันเนาะ
เราก็ย้านแต่เขาหลอก
แม่นต่างคนต่างคิด
โดยต่างต่าง
แม่น ต่างคนต่างย้า
ต่างคน
อัน
นกัน
ต่างย้านแม่น
เรื่องเข้าหานี่เราก็ยังบ่รู้เนาะ
ๆ ๆ
แม่น เพิ่นก็บ่กล้าเข้ามาหาเรา
แม่น เว้าง่ายก็ต่างคนย้านนะ
โดย แบบนี้
คนข้อคิดนี้เราห้ามบ่ได้เนาะเอื้อย
โดย
โดยแม่น
แม่น
ๆ
นอกจากเรารู้เราคุยกันเดี๋ยวก็รู้เอง
คุยกันศึกษากันเบิ่ง
ศึกษากัน
ถือว่ามา มา มาเจอกันว่าซั้นซะเนาะ
เว้าง่ายแม่นมาเจอกัน
มาหากัน มา มาโอ้ลมแบบว่าคุยกันไปหลายหลายเดือนเนาะ
โดย
เข้าใจกันจั่งว่า อือ
แม่น
ตกลงปลงใจกันว่าซั้นซะ
<laughs> แม่นดอกคนเราเห็นกันปั๊บโลดเด้อเนาะ
โดย สิเอาปุ๊บเนาะ แม่น
แม่น คนเราก็ต้องศึกษาใจกันก่อน
บางคนนี่เนาะเห็นอ่า บางคนเห็นในโทรศัพท์ว่างามเนาะ มาเห็นตัวจริงแบบ อ้าว เป็นไปแนวอื่น บางคนก็คิดไปซั้นใด บางคนก็เนาะ
แม่นแม่น
โดย คือว่าแหล้วเนาะ ทางเอื้อยเพิ่นก็ <laughs> ผู้จบผู้งาม
ก็ยังแจ๋วยังงามเด้อเอื้อยเพิ่นเนาะทางเราก็เห็นแต่ยังช่องอื่นมา
โดย
หาหา
แม่น
เราก็เป็น
บ่เคยมาจักเทื่อเนาะเคสแรก
มื้อแรกเลยมาหาทางเอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่น
ก็งามตรงโป๊ะเดะทางเอื้อยเพิ่นก็
โดย หน้าเต็มปรุยอยู่เนาะ
แม่น <laughs> ยังแจ๋วเลย
โดย อ่า เป็นจั่งใดมื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
อันตอน ตอนแลงยังบ่ได้กินเนาะ
ยังบ่ได้กินบ่
อืม
เดี๋ยวก็สิไปหาเฮ็ดกินแล้ว
เฮ็ดหยังกินแหละ
<laughs>
ก็ อั่น ปิ้ง อั่น ซี้นแห้ง
โอ้ปิ้งซี้นแห้งเนาะ
อ๋อ
โดย
ซื้อเอาบ่จั่งใด
ซื้อเอา
โอ้ ซี้นแห้งก็แพงเดะเดี๋ยวนี้เนาะเอื้อยเนาะ
แม่นแพง
แม่น
มัดหนึ่งจักเท่าใดสะดวกเดี๋ยวนี้
ซาวห้ารู้จักบ่ อิงตามเด้อสาวพวงเอ้ย
แม่น
อ่า ตอกก็ตอกน้อยน้อยว่าซั้น
ตามมัก
แม่น
ซะเนาะ โดย อิสังอิสังก็แพง
แม่นหยังก็แพงเดี๋ยวนี้เนาะ
เราก็ซื้อข้าวกิน
เนาะ อืม
อืม
ข้าวก็ซื้อ
อัน
เดียว
สอบหนึ่งเท่าใดเอื้อยเดี๋ยวนี้
เราซื้อบ่ได้เป็นสอบ เราซื้อแบบสองสามโลพอได้กิน
อ๋อแบบอ๋อ
อ๋อ คือว่าได้ผู้เดียวเนาะ
แม่นเราก็พอได้กินเราหั้นนะ
แม่นๆๆ
โดยโดย
สามโลก็อิ่มไปแล้วเนาะแต่ละมื้อเนาะอยู่คนเดียว
แม่น
เออ ในความเอื้อยหั้นแหละ
อืม ก็เหงาได้แต่ละมื้อเนาะเอื้อย <laughs> ไผเดะสิมาปิดใจเอื้อยเนาะ
แม่น เราไปหา หาอยู่ผู้เดียวกินผู้เดียวไปผู้เดียว
แม่น
ก็คิดแหล้วว่าสิมีอยู่บ่คนรักเราแท้เนาะ คิดใน
อ๋อ
โดย
ใจ
เอื้อยก็คิดบ่
คิดไปคิดมา แม่น
อืม
คิดอยู่ผู้เดียว โอ้ย สิมีคนมักคนรักเราบ่เนาะ ไผน้อสิมาดูแลเราเนาะ
สิพร้อมสร้างไปสามเราบ่เนาะ
เมื่อยแม่น คิดในใจ
อยาก
โดย
ว่าเมื่อย
มีครอบมีครัวอยาก อ่า เป็นครอบเป็นครัวมีลูกมีเต้าว่าซั้นซะเนาะเอื้อยโดย
แม่นใด โดย เราบ่เกี่ยงดอกคนแถวใด คนอายุหลายอายุน้อย เราก็รับได้เบิด ถ้าเกิดเขารับเราได้
รับเราได้เนาะโดย
เราได้เนาะ แม่นความแม่นความ เราก็อยากมีคนรักเนาะ รักจริงหั้นแหละเออ
แม่น แม่น
โดย อ่ะ จั่งใดสะดวก
เราก็รบกวนทางเอื้อยเพิ่นหลายเด้อเนาะ เราก็ให้เอื้อยเพิ่นพักผ่อนแหน่เนาะ
โดย อีกอย่างเอื้อยเพิ่นก็สิไปเฮ็ดกินว่าซั้นซะ
แม่น <laughs> อ่ะ
โดยอ่าไว้มื้อหน้ามื้อในก็สิมาเยี่ยมเพิ่นอีกเด้
เราสิมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อเอื้อยอะ
อโดยขอบใจหลายๆเด้อเอื้อยเด้อ
ขอบใจหลาย อ่ะ
โดย สบายดี
สบายดี สบายดี
โดย